ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อยากวันนี้ค่ะบรรยากาศของการ cast ซีรีส์อยากทราบว่าพี่ฝนมาเป็นผู้จัดซีรีส์เรื่องนี้ได้ยังไงคะ
ก็สิ่งแรกเลย พี่ว่าตอนนี้ยุคสมัยมันเปลี่ยนเนาะ มันมีวายแล้ว ครั้งแรกเอาอย่างนี้เราได้ยินคำว่ายูริ อะไรอ่ะ เราก็มีเอ๊ะเอ๊ะใช่ไหม เสร็จแล้วเพื่อนก็แบบไปดูเรื่องนี้เรื่องนี้ อ๋อ เฮ้ย โลกมันเปลี่ยนว่ะ อะไรอย่างเงี้ย บอกเฮ้ยสนใจจะทำไหม พี่ก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่มันท้าทายดีเนาะ แล้วที่สำคัญเรื่อง untrovert เนี่ย เรื่องนี้เป็นยูริซีรีส์เรื่องแรก ที่เปิด cast ดีกว่า เราก็เลยมีความรู้สึกว่า เฮ้ย น่าลองอ่ะ มันเป็นมิติใหม่อ่ะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ พอเวลาที่เราทำ เป็นผู้จัดมาได้สักพักหนึ่ง ผมคิดว่าถ้าเราลองเปลี่ยนไปทำอะไรที่มันแปลกใหม่ขึ้นมา ผมว่ามันก็ท้าทายดี
แล้ว ที่เลือกเรื่องนี้มาค่ะทำไมถึงต้องเป็นเรื่อง untrovert คะ
คือเอาจริงๆนะ คำว่า untrovert เนี่ย หลายๆคนอาจจะมองว่ามันคืออะไร จริงๆบุคลิกของคำว่า untrovert คืออะไร เอาเป็นว่าตอนที่พี่ได้ยินครั้งแรกพี่ก็แบบคืออะไรอ่ะ คุณได้ยินกับหลาน แต่หลานอายุน้อยกว่าเราอะนะ เราก็เลยมีความรู้สึกว่า เฮ้ย เดี๋ยวนี้ศัพท์วัยรุ่นเนี่ย เขามีอะไรที่แบบเรายังเข้าไม่ถึงอีกเยอะ แล้วมันคือนิสัยแบบนี้ อ๋อ เขาเอามาเรียกแบบนี้ บางคนอาจจะบอกคิดว่าคนที่เป็นแบบนี้คือเป็นโรคซึมเศร้า แต่จริงๆไม่ใช่ว่าอาจจะเป็นคนที่เก็บตัวหรือพูดน้อย หรือเป็นคนที่แบบ ไม่ชอบโซเชียล ไม่ได้อยากเข้าสังคม แต่ไม่ได้แปลว่าเขาไม่ friendly หรือเขาเป็นคนแบบ นิสัยไม่ดี ไม่ใช่ แต่จริงๆมันคือแบบคนบางคนคืออาจจะเป็นคนพูดน้อย แต่ก็เป็นคนนิสัยดี ไม่ได้เป็นโรคซึมเศร้า ฉัน happy แต่ว่าไม่ได้แสดงออก แบบนี้ก็ถือว่าเป็น untrovert เหมือนกัน
นั้นอย่างทุกคนจะทราบดีค่ะกับเรื่องบทบาทของผู้จัดละคร
อือฮึ
เปลี่ยนมาเป็นผู้จัดซีรีส์อะค่ะมีความแตกต่างมากน้อยขนาดไหนคะ
ไม่แตกต่างค่ะ แต่ว่าอันนึงก่อนนะคะว่าบางคนอาจจะแบบซีรีส์กับละครแตกต่างยังไง มันเป็นคำถามที่พี่เคยถามตัวเองเหมือนกัน และพี่ก็เคยถามผู้กำกับหลายๆคน วิธีการถ่ายที่แตกต่าง วิธีการเล่าเรื่องที่แตกต่าง มันไม่ได้มีข้อจำกัดว่า เอ๊ะ ซีรีส์คือไม่มีสิ่งนั้นสิ่งนี้สิ่งนี้ ละครมีสิ่งนั้นสิ่งนี้สิ่งนี้ไม่ใช่ แต่ว่าพี่ว่าวิธีการดำเนินเรื่องและการเล่าเรื่องมันคนละแบบ เพราะฉะนั้นในเรื่องของตรงนี้มันอยู่ที่ว่าเราต้องเลือกผู้กำกับที่เหมาะกับงานมาทำเพื่อให้มันออกมาเป็นในรูปแบบของซีรีส์ ค่ะ
นั้นอย่างเงี้ยค่ะได้มีการเตรียมตัวทั้งเตรียมผู้กำกับเตรียมทั้งปันปรับใช้เวลานานไหมคะในการเตรียมตัว
คือจริงๆเราก็เตรียมกันมาประมาณ2เดือนกว่าแล้วนะคะ กว่าที่จะมาถึงวันแคสวันนี้เราเริ่มแบบมีการพูดคุยกัน มีการวางแผนกันว่าเราจะหยิบจับเรื่องไหนมาก่อนที่เราจะแบบตัดสินใจที่จะแบบเปิดแคสอะไรแบบนี้ค่ะ
และอย่างงาน cast เนี้ยค่ะด้วยความที่พี่ฝนเป็นนักแสดงได้มีใช้ประสบการณ์ตัวเองเข้ามาช่วยในงานนี้ไหมคะ
อือฮึ อ๋อแน่นอนค่ะ เพราะว่าอย่างเวลาที่เราอ่านบท เราจะ เอายังไงดีอะถ้าคนที่เคยมีประสบการณ์การแสดงอะเขาจะรู้ว่าเวลาที่เขาอ่านบทเนี่ยเขาจะตีไปแบบ มากกว่าแค่กระดาษสองแผ่น แล้วก็แบบเวลาเล่นมัน เราจะต้องไม่ดีไซน์แต่เราต้องรู้สึก นึกออกปะคะแต่ว่าอันนี้คือมันไม่ได้ผิดเพราะน้องๆที่มาเนี่ยเขายังไม่มีประสบการณ์ในการแสดงบางทีเขาดีไซน์มาว่าเขาจะเล่นแบบไหนทำท่าแบบไหนแต่เวลาที่เราดูเราก็จะรู้ว่าเอ๊ะคนไหน ที่เราพอจะปรับได้แล้วคนไหนที่พอแบบ มี skill ในการแสดงอยู่แล้วหรือคนไหนที่แบบดีไซน์มาอันนี้คือเราก็เอามาช่วยแล้วเราก็จะแบบคือบทที่มา cast มันไม่ได้ยากด้วยมันไม่ได้แบบว่าต้องร้องห่มร้องไห้ถ้ามันมีดราม่าเยอะอันนั้นเราอาจจะต้องยื่นมือเข้าไปช่วยน้องเขาแต่อันนี้คือเป็นแค่ dialogue แล้วก็พูดคุยกันเพื่อที่เราจะได้เห็นความแตกต่างของ คู่พระคู่นางอะนะคะว่าเขาเป็นยังไง
งั้นอย่างนี้วันนี้มีคนที่รู้สึกว่าเอ้ยตรงกับบทแล้วหรือยังคะในการ cast
เอาจริงๆก็มีแล้ว 2-3 คนนะคะเท่าที่มอง
แต่ก็จะมีการคัดเลือกอีกรอบหนึ่งในรอบต่อไป
ใช่จริงๆต้องมานั่งคุยกันอีกทีอะค่ะแล้วก็ต้องมาเปิดวิดีโอดูอีกทีว่าเอ๊ะยังไงยังไงคือบางคนเนี่ยอย่าลืมนิดนึงว่าเวลาที่เราดูคนจากตัวจริงเราดูคนจากรูปก่อนเวลาเราเลือกจากรูปเราเลือกจากคลิปที่เขาส่งมา เสร็จปุ๊บ พอเขามาตัวจริง แต่อย่าลืมว่าเวลาดูตัวจริงอะ แต่สิ่งที่คนดูเห็นคือในทีวีบางคนตัวจริงกับในทีวีพอดูในทีวีเฮ้ยสวยกว่าตัวจริงอันนี้มันก็จะเป็นแบบจุดที่ยากละว่าเราแบบเอ๊ะ เราจะไปทางไหนอะไรอย่างเงี้ยอันนี้มันก็จะต้องแบบลองเขาเรียกอะไรต้องฟังความคิดเห็นของหลายๆคนว่า ลงความเห็นว่าน้องคนนี้ได้ไหมมีอะไรบางทีเราอาจจะมองไม่เห็นในตรงนี้แต่คนอื่นมองเห็นตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ย
และอย่างบทที่มา cast วันนี้ค่ะจะเป็นบทหลักก็จะเป็นบทของแฟร์กับเจ้าขา
ใช่ตัวเด่น
ใช่บทสองบทเนี้ยค่ะในความรู้สึกพี่ฝนอะรู้สึกว่ายากง่ายต่างแตกต่างกันยังไงบ้างคะ
ในความคิดของพี่นะ สิ่งหนึ่งพี่ไม่อยากให้คนมองว่า มันคือคู่พระกับคู่นางว่าแบบ คนที่เป็นกุ๊กกิ๊กจะต้องเป็นเหมือนแบบเล่นเป็นนางเอกคนที่เป็นต้องเป็นนายเอกอะไรอย่างเงี้ยพี่มีความรู้สึกว่า มันเป็นเรื่องของความรู้สึกอะของแบบ ตัวละครของผู้หญิงกับผู้หญิงที่เขารู้สึก spark กันแล้วรู้สึกตรงกันแต่พี่อะสิ่งหนึ่งที่พี่อยากให้เห็น ชัดในเรื่องนี้ก็คือพี่อยากให้เห็นคำว่า untrovert คืออะไร และอีกคนหนึ่งกำลังดึงคนที่เป็น untrovert เข้ามาให้เขามีชีวิตชีวามากขึ้นยังไงมากกว่า
งั้นอย่างเงี้ยค่ะอย่างประเด็นเรื่อง untrovert อะส่วนใหญ่ในสังคมเราจะได้ยินคำว่า introvert extrovert
อืม
นักแสดงเรื่องเนี้ยก็คือจะแสดงอีกแง่มุมหนึ่งที่เป็น untrovert ให้หลายๆคนได้เห็นใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
ถ้าอย่างเงี้ยค่ะบทที่ได้รับมาเนี่ยในวันเนี้ยแฟร์กับเจ้าขาเงี้ยค่ะตัวน้องที่ได้มารับต้องทำการบ้านเรื่องนี้หนักไหมคะ
คือเท่าที่พี่เห็นเนี่ยเขาก็ พี่ไม่รู้ว่าเขาทำการบ้านหนักหรือเปล่านะ เพราะอันนั้นมันเป็นสิ่งที่เขาได้รับโจทย์ไปจากที่บ้าน แต่เราจะเห็นว่าอีกคนนึงที่มาเล่นเนี่ย คนที่แบบเป็น untrovert ก็จะนิ่งๆ อะไรอะอะไรเงี้ย แต่อีกคนนึงก็จะแบบ lively มากเลย โอ้โห น่ารักสดใส มันก็จะเห็นแค่แบบบวกกับลบ แต่เรื่องตรงนั้นเนี่ย เอาจริงๆมันต้องมา หลังจากที่เขาได้รับคัดเลือกแล้ว มันต้องมาละลายพฤติกรรมอีกทีหนึ่ง ให้เขาเข้าใจว่า เอ๊ะคำว่า untrovert จริงๆคืออะไร แล้วคนที่เป็น introvert อีกจริงๆคืออะไรอะไรเงี้ย
แล้วอย่างเงี้ยค่ะในการถ่ายทำอย่างเงี้ยค่ะคิดว่าจะต้องมีความยากง่ายยังไงไหมคะสำหรับการที่จะต้องเริ่มถ่ายทำ
หมายความว่ายังไงคะหมายความว่าถ้าเราถ่ายทำ
จาก บทที่เราพูดกันมาทั้งหมดเมื่อกี้ค่ะคิดว่าพอถึงตอนช่วงถ่ายทำอะค่ะความยากง่ายของการถ่ายทำที่พี่มุมมองของพี่ฝนเนี่ยคิดว่ามันยากง่ายยังไงบ้างคะ
อือหือ เอาจริงๆพี่ก็ยังนึกอยู่เหมือนกันนะว่าถ้าสมมุติว่าหลังจากเวิร์กช็อปแล้วเนี่ยน้องเขาจะ เข้าใจการแสดงยังไงอันนี้ก็ยังอันนี้ต้องไปมันต้องไปดูกันในหน้าเซตอีกทีแล้วก็หลังจากเวิร์กช็อปไปได้สักพักหนึ่งบวกกับ เราก็ต้องมาดูความคิดเห็นของผู้กำกับด้วยว่าผู้กำกับเขาแบบ มองยังไงแต่ถ้าสมมุติว่าเอาจริงๆถ้านักแสดงไม่พร้อมพี่ก็ไม่เปิดกล้องนะ เพราะว่าเวลาที่เราเปิดกล้องเนี่ยเราก็ต้องทำงานให้ได้แบบครบตามจำนวนที่เราวางเอาไว้ถ้าสมมุติว่าเขายังไม่พร้อมบางที มันก็เป็นเรื่องของค่าใช้จ่ายนิดนึงใช่ไหม ทีนี้เราก็ต้องแบบรอให้มั่นใจก่อนว่ามันพร้อมเพราะฉะนั้นคิดว่าถ้าสมมติว่าวันหนึ่งที่เราเปิดกล้องแล้วเราพร้อมที่จะถ่ายพี่คิดว่ามันปัญหามันน่าจะน้อยที่สุดเท่าที่เราจะคิดว่าปัญหาน่าจะ handle ไหวอะค่ะ
แล้วความคาดหวังอะคะที่พี่ฝนมีต่อเรื่องนี้ในฐานะผู้จัด
โอ้ยแน่นอนคนเป็นผู้จัดต้องคาดหวังอยู่แล้วว่าหนึ่งเราก็อยากให้คนดูชอบอยากให้คนไปดูเยอะๆแต่เอาเป็นว่าแค่เราเปิด casting ตอนนี้เราก็แบบเห็นกระแสการตอบรับที่เยอะมากอะจนเราแบบ เฮ้ยเดี๋ยวเราเองแบบเซอร์ไพรส์เลยเฮ้ยมันแบบ เฮ้ยมันดีมากๆอะเพราะฉะนั้นถ้าเราแบบได้เริ่มถ่ายได้ on air ได้อะไรมันก็คงจะดีด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืมแสดงว่าโปรเจกต์เนี้ยเป็นโปรเจกต์ที่อยากจะส่งต่อให้แฟนๆได้เห็นอีกมุมมองหนึ่งของซีรีส์
ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นนะคะสามารถติดตามโปรเจกต์เนี้ยได้จากทางไหนช่องทางไหนบ้างคะ
ค่ะก็2ช่องทางนะคะก็ในเพจของ Facebook Dima Production นะคะแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ Instagram ก็ Dima Production เหมือนกัน
อืมแต่ว่าวันนี้ก็คือ spoil ไม่ได้เลยใช่ไหม
spoil ไม่ได้เดี๋ยวนี้ยุคนี้เขาไม่ spoil แล้วถ่ายรูปที่เซตยังไม่ได้เลย
ได้เลยค่ะแล้ววันนี้ขอบคุณพี่น้ำฝนมากเลยนะคะ
<laughs> ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ